สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาทำการถอด ดูคอสสามทาง DBX แท้ สภาพสวยเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ขาย สี่พันห้าร้อย นะครับผมพร้อมส่ง ตามหาจักหายอีกแล้วนะครับ ส่วนมากจะเจออย่างเงี้ย แต่ของแท้แน่นอนครับ เดี๋ยวผมจะให้แกะดูแกะให้ดูเลยนะครับ ของแท้เป็นยังไง เดี๋ยวให้ดูรอบๆก่อนครับ รอบๆจะไม่ต่างจาก อี คิว ตัวก่อนที่ผมลงไว้นะครับ อาจจะมีเหงื่อผมนิดหน่อยนะครับ อ่ะตรงนี้ เหมือนเดิมนะครับ น็อตของแท้เป็นแบบนี้นะครับ เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วติดแปะตรงนี้สองร้อยยี่สิบถ้าดึงออกมันเป็นไฟหนึ่งร้อยสิบ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะครับ เดี๋ยวแกะให้ดูเลยนะครับ ว่าของแท้เป็นยังไง อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่ สังเกตนะครับ สายไฟกับ สายไฟ เอ ซี เข้าหม้อแปลง แล้วก็สาย ไฟ ดี ซี อ่า เอ ซี เอ ซี เข้าตรงบอร์ดเนี่ย ตัวนี้มันยังไม่ผ่านไดโอด นะครับ มันจะเป็น เอ ซี อยู่ แล้วมาเข้าวงจรแล้วผ่าน ไดโอดแล้วแปลงเป็น ดี ซี ทีหนึ่งนะครับ อ่ะของแท้ แท้มหาจักรดูนะครับ volume นะฮะดูดูดู volume ก่อนนะครับเขาจะใสสะอาด บอกเลยนะครับ ตัวที่ผมเอามาขายนะผมคัดมาอย่างดีเลย ไม่ใช่ว่า เอามาสุ่มสี่สุ่มห้านะครับนะสังเกตดูนะครับ อ่า ให้ดูโดยรอบๆก่อน นะครับ บางคนบอก volume ตัวทีไหมนะครับ นะครับ แต่มีบางตัวนะผมสังเกตดูบางตัวก็จะไม่เป็นตัวทีนะครับ เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่ง เนี่ยบางตัวไม่เป็นอ่าเป็นตัวที วันนั้นเหมือนมีตัวนึงไม่เป็นตัวที อ่าเป็นตัวทีอยู่ ตัวที อ่าตัวนี้ไม่เป็นตัวทีนะครับ สังเกตไหมแต่เป็นรูกลมๆแทน ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเขาเอาอันอื่นมาใส่หรือเปล่า แต่ดูของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับด้านใน นี่ยังไม่ได้ทำความสะอาดไม่ได้เป่าฝุ่นนะครับแต่ให้ดูรอบๆก่อน แต่โดยส่วนมากของแท้จะมีตัวนี้ครับท่านสังเกตอีกนะนอกจากตามมหาจักรก็จะมีตัวนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ นี่ เอามาให้ท่านดูนะครับว่าตามมหาจักรบางทีก็เชื่อไม่ได้นะครับมันต้องแกะดูด้านในด้วยเพื่อเป็นความรู้นะครับผม เอาละครับวันนี้นะครับมีแค่นี้นะครับไม่มีอะไรเยอะนะครับของแท้ของก๊อปดูไม่ยาก และท่านสังเกตดูว่าด้านในนะของแท้นะมันจะพ่นสีไม่หมดนะครับท่านสังเกตดูจะเป็นทุกยี่อ่ะเนี่ยเห็นไหมครับ ถ้าของก๊อปนี่ไม่ต้องห่วงนะเนี่ยเงาวับสีดำชุบมาอย่างดีแต่ของแท้ ของแท้นี่มันจะลดต้นทุนกว่าของก๊อปหรือเปล่านะไม่ไอชุบก็ไม่ชุบเลย เอาเหมือนเอาประกอบแล้วพ่นสีครับเหมือนเอาประกอบแล้วพ่นสี อ่ะเอามาให้ดูพอเป็นความรู้นะครับ ตัวนี้แท้มหาจักร แต่สติกเกอร์มหาจักรหาย ให้ดูอะไรนะครับเผื่อให้ดูเป็นเนี่ยนะครับ อ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ มีจุดสังเกตอยู่เห็นบอกว่าจะเป็นตรงนี้ นะครับอ่านี่ น็อตก็รู้ครับท่านดูน็อตนะครับเนี่ยดูหัวน็อต ของก๊อปไม่ใช่แบบนี้นะครับ ให้ดูนะครับผมหัวน็อต เนี่ยนะครับผม โอเคนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยเพื่อให้เพื่อนๆมีความรู้นะครับไม่ว่าเป็นคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่เพิ่งเล่นเครื่องเสียงหรือเล่นนานแล้วแต่ไม่เคยได้แกะ ผมเอาประสบการณ์นะครับมาแบ่งปันเพื่อเป็นความรู้โดยปกติแล้วไม่ได้มีความรู้หรือทฤษฎีอะไรเยอะแยะมากมายอาศัยประสบการณ์นะครับมาแบ่งปันแชร์ความรู้กัน เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับต่อลูกค้าและคนที่เล่นเครื่องเสียง จะได้มีความรู้นะครับเวลาซื้อจะได้ไม่ถูกหลอก นะครับส่วนพ่อค้าบางคนไม่ใช่ว่ารับมา บอกว่าแท้แท้แท้นะครับท่านต้องแกะดูด้วยนะครับนะของผมนี่แกะดูนะครับแกะดูหมดเลย อ่าให้ดูเต็มที่เลยนะครับผมขอบคุณมากครับผม ติดตามชมคลิปต่อไปได้นะครับว่าจะเอาอะไรมาลงเป็นของแท้อีกนะครับ โอเคขอบคุณมากครับผมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ